ขอนแก่นเนี่ยคือเพลงจาก
เอาพร้อมมา
กราบลงตากแฟนรักของผมที่ท่านให้ความชื่นชมกับเพลงผมที่แต่งร้องมา หากผิดพังไป อภัยผมด้วยแฟนจ๋าเพลงที่ผมแต่งร้องมามอบแด่ศรัทธามีเพลงทั่วแดน เพลงแลกแฟนก็พากันถามหา เคยขอกันมาไม่กัดศรัทธาจะตอบสนอง อีเพลงที่สองพี่น้องขอฟังเหมือนกัน คือเพลงข่าวลือไต้หวันเปิดจนสนานทุกวันขอมา เพลงที่สามก็ตามมาแต่ง เพลงนี้มาแรงเปิดการแสดงแฟนแย่งกันขอ อยู่บนเวทีผมนี้จะไม่ขัดคอ บางทีร้องจนแสบคอยังบอกไม่พอขอเพลงขอบคุณ อดใจรอค่อยขอฟังใหม่ มีงานอะไรติดต่อได้ไม่แพงราคา เหล้าขาวขวดเดียวไม่เกี่ยวกับน้ำโซดา นี่แหละรังสิตมิตรประชาไม่กัดศรัทธาไปหาได้เลย อดใจรอค่อยขอฟังใหม่ มีงานอะไรติดต่อได้ไม่แพงราคา เหล้าขาวขวดเดียวไม่เกี่ยวกับน้ำโซดา นี่แหละรังสิตมิตรประชาไม่ขัดศรัทธาไปหาได้เลย ได้ปะ
ได้
ได้
เรียกบ่ควรสิบ่เนี่ย เอาพอควรบ่เนี่ยให้พ่อ ลังเราพักข้อนิดนึง